พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวครับกับผมกริชพลเดชวิสัยครับ เข้ามาดูในช่อง YouTube นะครับกริชพล Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยจริงๆครับ บ้านเมืองมันเกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็คือว่า มีเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับก็มีคุณครูคนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ท่านก็ไม่ได้เป็นครูแล้วครับเพราะว่าลาออกไปละ คือท่านมีอาชีพเสริมก็คือร้องเพลงครับ หลังจากเลิกสอนหนังสือก็ไปร้องเพลงตามห้องอาหาร ไปร้องเพลง ก็ไม่ได้ร้องทุกวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็สองสามวัน ก็เพื่อที่จะเป็นอาชีพเสริม และเธอก็รักในการร้องเพลง ปรากฏว่าก็โดนผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับอันนี้มันไม่ได้เป็นโรงเรียนนะมันเป็นสังกัดอาชีวศึกษา ก็โดนผู้อำนวยการเนี่ย บีบให้เธอออก บอกว่าทำตัวไม่เหมาะสม ผิดจรรยาบรรณของความเป็นครู ผมว่าคุณแหละครับไอ้ผอ.เนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมคลิปนี้พูดจบไปนะแล้วก็มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะเดี๋ยวผมจะเอาชื่อผู้อำนวยการโรงเรียน จะเอาโรงเรียนอาชีวะเนี่ยจะเอาชื่อสถานศึกษา ชื่อนามสกุล แล้วก็ สถานศึกษาอะไร มาบอกนะครับตอนนี้ก็ยังไม่บอกอุบไว้ก่อน นะ เพราะมันยังไม่รู้มันเรื่องราวมันเป็นยังไงต้องฟังความสองด้าน แต่ตอนนี้ฟังความด้านเดียวก็คือว่าที่ผอ.บอกว่า เขา คุณครูคนนี้ไม่มีจรรยาบรรณ ไม่ใช่จรรยาบรรณผิดจรรยาบรรณผิดจริยธรรมของความเป็นครู ผมก็จะบอกกลับไปว่าท่านผอ.นะครับผิด ไม่มีจรรยาบรรณไม่มีจริยธรรมของความเป็นครู จริงๆไม่มี เพราะอะไรครับ ผมถามหน่อยการไปร้องเพลงนี่มันผิดกฎหมายข้อไหนวะ ผิดกฎหมายข้อไหนผอ.บอกผมหน่อยสิ ฮะ เขาไปร้องเพลงเขายังไงเขาแต่งตัวโป๊ไหม ใส่ชุดชั้นในร้องหรือเปล่า หรือยังไงผมไม่เข้าใจ ฮะ แล้วมันก็ใช้เวลาหลังเลิกงาน ไปร้องเพลง ถ้าเกิดคุณครูคนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์ เป็นนักร้องชื่อดังอ่ะ ผอ.จะบอกว่าให้เขาลาออกจากครูป่ะ เพื่อที่จะ ไปร้องเพลงมันผิดมันดูไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ต้องมาทำความเข้าใจก่อนมันการความสับสนนะครับแล้วผมก็ว่าครูคนนี้นะก็ไม่จำเป็นต้องไปลาออกหรอก แล้วการลาออกไปแล้วต้องยับยั้งใบลาออกผมก็ไม่รู้โรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนอะไรมันเป็นโรงเรียน มันเป็นโรงเรียนเอกชนหรือเปล่าหรือเป็นโรงเรียนภาครัฐ หรือโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้นะแต่มันก็ไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง แล้วผมจะบอกให้ทุกคนนะพวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะที่เจอปัญหานี้ไม่ใช่ไปร้องเพลงไม่ได้อะไรครับอย่าเพิ่งลาออกอย่าเพิ่ง เขาเรียกอะไร อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าใจเสาะ ชีวิตของเราอ่ะ อยู่ๆจะไปประชดประชันไปลาออกไม่ได้ชีวิตของเรามันมันมันต้องต่อสู้ก่อน จริงๆ ต่อสู้ก่อน ตอนนี้นะครับเนี่ยเพราะไอ้กระบวนการทางราชการมันไม่ค่อยโอเคไง นึกออกปะอย่างคุณครูคนนี้มีปัญหาคุณครูนี้ไม่รู้จะไปบอกใครไง ไปบอกใครอ่ะ ไปรายงานไอ้ผู้บังคับบัญชาผอคนนี้เหรอ เข้าไม่ถึงหรอก พวกนี้ศักดินาเข้าพบยาก จริงๆอ่ะแล้วจะไปบอกใครวะ มันมืดแปดด้านเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ปรากฏว่า มันมีคนที่ยังไม่ได้เป็นสสนะ แต่มันมาจับเรื่องนี้อ่ะผมว่าแม่งโคตรเจ๋งเลยคือวิโรจน์อ่ะ คิดอะไรไม่ออกบอกวิโรจน์ ผมว่าวิโรจน์ไม่ต้องเป็นสสไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องเป็นอะไรหรอกผมว่านะตอนนี้นะ วิโรจน์เป็นวิโรจน์นะ ผมว่าคุณนะดังกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอีก แล้วคุณก็ไม่ได้ซีซัวไม่ได้ไปร้องเรื่องนู่นนี่นั่นไม่ได้ไปบ้าบอคอแตก ไม่ได้มีรับงานใครมาไม่ได้ไปอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้ว่าไอ้พวกนักร้องทั้งหลายนะ แต่คือวิโรจน์เขายังมีหลักอะมีความหวังอันนี้ตอนนี้ผมมีปัญหาอะไร ผมคิดไม่ออกผมต้องไปบอกคุณวิโรจน์อะ จริง แกจัดการให้โดยทุกเรื่องอะโดยที่บริสุทธิ์เนี่ยใสๆอะ คุณรู้ไหมไอ้พวกคนชื่อดังไอ้ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มันเป็นทนายความชื่อดังหรือมันไม่ได้เป็นทนายความชื่อดังหรอกแต่มันก็มีบริษัทรับว่าความอ่ะคุณรู้ไหมถ้าคดีเล็กๆคดีจิ๊บจิ๊บคดีกระจอกกระจอก อย่าว่าแต่มารับว่าความเลยมันไม่รับนัดซะด้วยซ้ำไปสมมติจะไปนัดมันเนี่ยอยากเจอมันอยากพูดคุยมันมันดู มันถามสอบถามให้ลูกน้องสอบถามคดีแม่งจิ๊บจิ๊บมันไม่รับนัด มันไม่สนใจหรอกมันจะเอาดีกับใหญ่ๆที่เบื้องจะดังไงคดีเล็กมันไม่สนใจ พอก็มาถึงผมเนี่ยเขาไปไอ้พวกนี้มาแล้วเขาก็มาถึงผม ไอ้เรื่องเกี่ยวกับ เช่าที่ของเครือ ของของเจ้าสัวเจ้าสัวเบียร์ช้างเช่าที่ที่พิจิตรก็มาถึงผมผมก็จัดการไปให้แล้ว นะมีมีปัญหากับโรงพยาบาล ที่ ที่ที่ไหนไม่รู้ สตูลหรือสงขลาเนี่ย มีพระผมก็จัดการให้แล้วผมก็ส่งไปให้ทนายไปแล้วจัดการแล้วเขาบอกเขาไปมาหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย แต่มันไม่คุยกับเขาอะ มันไม่สนใจเขาเลยมันไม่อะไรเขาเลย เพราะว่า มันไม่ดังไง คดีมันไม่ดังพอมันก็เลยไม่เอาไม่สนใจแล้วไม่ใช่มาทำให้ฟรีนะเสียตังค์นะ บางคนเรียกสองแสนสามแสนเลยก็มี นะผมจะบอกให้ เพราะตอนนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รัฐมนตรีที่ดูแล รัฐมนตรีนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะตอนนี้ท่านก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะ ลงมาเล่นเรื่องนี้หน่อย มาช่วยหน่อยแล้วมาดูแลดิไอ้ในสังกัดเนี่ยไอ้โรงเรียนอาชีวะแห่งเนี่ย มันสังกัดที่ไหนลงมาดูแลหน่อยมาสอบถามเราเรื่องให้ดูหน่อย ว่าเรื่องราวมันเป็นไงแต่ที่ผมต้องฟังความข้างเดียวนะผมก็ไม่รู้ว่าครูคนนี้ที่มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก โพสต์แล้วมันจะมีเรื่องราวเยอะกว่านี้หรือเปล่า มันไปร้องเพลงอย่างเดียวหรือเปล่ามันมีอะไรหรือเปล่าก็ต้องฟังสองข้าง หลักกันแต่ผมคิดว่า ถ้าเกิดมันมีอะไรตื้นลึกหลาบานกว่านี้หรือคุณครูไปทำอะไรที่ไม่ดี แกก็คงไม่ออกมาโพสต์ประจานตัวเองหรอกนะเพราะมันพอโพสต์แล้วมันจะดังดังแล้วมันก็จะเป็นข่าวใหญ่ เป็นข่าวใหญ่แล้วมันก็จะมีการสาวไส้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รู้ว่ากันถือว่าดูกันไปก็ไม่รู้ว่าลาออกแล้วจะกลับก็ไปทำงานได้ไหมจะยับยั้งใบอะไรออกได้ไหมจะอะไรได้ไหมก็ว่ากันอีกทีก็แล้วกัน นะครับ อ่ะวันนี้เอาเบาๆคลิปเบาๆเรื่องธรรมดาธรรมดาบ้างเพราะเรื่องการเมืองมันเครียดมาก เครียดจริงๆเอาเรื่องธรรมดาธรรมดา สำหรับ คนที่เป็นประเด็นนี่ครับเพราะมันเป็นเรื่องราวในแง่มุมของสังคม มันเป็นเรื่องราว ของผู้บริหาร นะครับ เห็นอกเห็นใจกันนะนะ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะ ท่านผอ.นะ ถ้าเกิดไอ้ครูคนนี้มันเป็นลูกเป็นหลาน แล้วมันไปร้องเพลง จะบีบให้มันละออกไหมลองคิดอย่างนี้นะ ลองคิดดิ ใช่ไหม ต้องการจรรยาบรรณต้องการจริยธรรมดีๆเหรอไปเช็คดิครูที่โรงเรียนน่ะ มีใครทำอะไรไม่ดีมั้งไหมนั่งเล่นหวยกัน คึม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 เนี่ยผิดไหม ผิดกว่าร้องเพลงไหมนี่เขาไปทำมาหากินเขาไปเลี้ยงชีพอ่ะ อ่ะ ผิดไหม อ่ะ ขายของในโรงเรียนบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่เป็นไรขายของทำขายตรงอะไรไม่เป็นไรแต่ก็ ไปขายกับลูกศิษย์ไหมไปขายกับผู้ปกครองไหมอะไรไหมมันไม่เนียนไหมอะไรไหมอันนี้ก็ไปดูตรงนั้นดีกว่า นะ แล้วไปดูในโรงเรียนที่เป็นเอากันบ้างเป็นชู้กันบ้าง มีอะไรกันบ้างไปดูตรงนั้นดีกว่านะครับอันนี้เขาแค่ไปร้องเพลง ไปร้องเพลง เท่านั้นเองนะผอ.
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมาฟังก่อน มาฟังว่าผอ.จะชี้แจงอะไรเดี๋ยวก็มาสรุปอีกที นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับก็มีข่าวทุกๆข่าวอะ ก็เสนอกันไปเพราะการเมืองตอนนี้มันเอียนหรือเกินโคตรเอียนเลย ผมทำข่าวผมเสพข่าวด้วยทำข่าวด้วยคุยด้วยมันเอียนจริงๆมันไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานเลยครับฟังใครไม่ได้เลยอะ ไอ้นักกฎหมายไม่ต้องไปฟังมันเลยถ้ามันบอกผิดมันก็จะอธิบายว่าผิดยังไงถ้ามันบอกถูกมันก็จะอธิบายว่าถูกไงก็ก็ดีก็ดีเดียวกันนี่ครับ นะเพราะฉะนั้นก็ จะไปซีเรียสพักๆสมองกันบ้างนะ ซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูนี้ขวดอันใหม่ก็เป็นสีดำนะผมว่ามันเท่มากผมชอบสีดำอยู่แล้ว นะ เป็นสายมูเตลูครับขายสองร้อย ขายห้าร้อยเก้าสิบบาทครับค่าส่งฟรี ตอนนี้ผมก็ไปขลุกอยู่ที่โรงหล่อนะครับไปขลุกอยู่ที่พิพิธภัณฑ์จ่าทวีครับ ก็ไปดู ไปสั่งไปจอง ไปดูเข้าไปดูเจอพระพุทธราชแล้วมันก็มีความสุขนะครับแล้วก็ไปนั่งคุยกับลุงจ่า จ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตก็มีความสุขนะครับคือพระพุทธราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคเนี่ย ลุงจ่านะครับเป็นคนที่บรรจงสร้างนะครับ ในโอกาสพระพุทธราชมีอายุครบหกร้อยหกสิบหกปี แล้วงานนี้ลุงจ่าซึ่งเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้ลงมือ ทำเองสวยงามมากจริงๆนะครับหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วก็หมื่นกว่าบาทครับหน้าตัก เก้า นิ้วก็ สองหมื่น กว่าบาท หมื่นสอง กว่าบาท สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทแล้วก็สิบสองนิ้วก็ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็มีพระเหรียญครับพระเหรียญก็สองร้อยเก้าสิบ นะเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผมครับใน inbox ดรกิจพลเดชวิสัย หรือไม่ก็ add ไลน์มาคุยกันครับ ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นนะครับและ ไอ ดี ไลน์นี้ก็คือเลขเบอร์โทรศัพท์ของผม นะ ถ้าจะสนับสนุนช่องสนับสนุนผมในการไปสู้คดีก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน